สวัสดีครับ วันนี้ผมซื้อปากกามานะครับ ห้าร้อยกว่าบาท ห้านิ้วแต่ว่าผมเคยซื้อ เอ่อร้านอะไรแถวเนี้ยมันอยู่พันสามอันนี้ผมไปเห็นว่าเฮ้ยอะไรมันถูก ปากกาห้านิ้วอันอันนี้ไม่ใช่ไว้เขียนหนังสือนะครับปากกานี่นี่ของทำงานนะเดี๋ยวจะหาว่าปากกาเขียนหนังสือ โอ้โหวันนี้มีพี่ออยเข้ามาเยี่ยม เปิดดูกันนะครับ เอากันยกมือทักทายจังเลย นั่นแหละครับอันนี้มาจากมามามาจากในเมียงครับ บ้านอยู่อยู่ในเมียง เออเอาครับ <laughs> เดี๋ยว เอาอันนี้ เปิดเลยห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนี่ยังไงเนี่ยรวมค่าส่งแล้วมันหกร้อยสี่สิบสี่ แต่ว่ายังไงก็ถูกกว่าร้านอะไรเนี่ย พันสามผมไปซื้อมาพันสาม อันนี้ใช้ที่ทำงานครับ ห้านิ้วเหมือนกัน ห้านิ้ว ไปซื้อเคยไปซื้อข้างนอกนะพันสามนี่ไปซื้อ lazada มาเนี่ย ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ค่าส่งอยู่ที่ไกลๆครับ รวมค่าส่งแล้วหกร้อยสี่สิบสี่ยังไงก็ดีกว่าพันสาม นะ มันต้องมีครับเนี่ย ดูกันว่า ราคานี้เอาแค่จับงานได้ก็โอเค โอ้ ใช่ใช่ ดีอยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ นี่นี่ อันนี้แบบว่า ฐานนี้หมุนได้นะ นี่ถ้าเกิดเราล็อกล็อกรูปุ๊บเราก็หมุน ได้กว่า ชี้ปอนแน่น แต่อันนี้เล็ก อันนี้เล็ก ไอ้ที่ไอ้ที่ผม ซื้อในราคาพันสามอันนี้ใหญ่นี่ ใหญ่แค่นี้ นี่ อันนี้เล็กกระจิ๋วหลิวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตลับเมตรมาวัด นี่ห้านิ้ว ตรงตามประเด็นครับ ตรงตามประเด็นอ่าไม่ไม่ถึงนิดนึง ไม่ว่ากันเดี๋ยวดูกัน กี่มิล ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบสี่มิล นะ ร้อยยี่สิบสี่มิลโอเค อ่าได้สามนิ้วครึ่ง ได้ได้สามนิ้วครึ่ง หรือว่า เก้าสิบ อ่าได้เก้าสิบมิลครับท่านผู้ชม แต่ว่าในในสเปคเนี่ยมันจะว่ามันจะได้เยอะนะปะเนี้ยสิบสามเซนครับ นี่ครับ สเปคสเปคที่มันเขียนในโฆษณามาสิบสามเซนครับ แต่ว่าผม ผมซื้อมาจริงมาได้เก้า ครับแต่อันนี้อันนี้โอเคนี่อันนี้โอเค แต่อันนี้ดูว่า นิ้วสองนิ้วครึ่งสองเบอร์ไม่ถึงดี เอาเป็นเอาเซนเป็นเซนดีกว่า หกเซนครับ หกเซนติเมตร ไอ้หน้าแท่นมันหน้าแท่งมันหกเซนติเมตร ทั่งหน้าทั่ง นี่ครับ คือคือถามว่าใช้ได้ไหมได้ครับท่านผู้ชมเพราะในราคาห้าร้อยเพราะว่าผมไปซื้อ เอ่อใช้งานในในที่ทำงานผมนะมัน พันสาม พันสามกว่าด้วยนะครับพันสามร้อยเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย นี่ถือว่าโอเคนะนี่เดี๋ยวเราปรับหมุนนี่ได้เนี่ยเนี่ยเราล็อกใส่โต๊ะเดี๋ยวทำโต๊ะ เดี๋ยว จะทำโต๊ะเหล็ก อ่ะหมุนหมุนก่อน เข้ากัน จนกว่าจะ ทำโต๊ะทำอะไรใส่แล้วก็ค่อย ถือว่าปานกลางครับไอ้ปากนี่ ปากจับปากกา ถือว่าใช้ได้อยู่ ในระดับหนึ่ง งาน เล็กๆน้อยๆงาน ดี ไอ วาย ก็โอเค นี่ สนิทกิ๊บครับท่านผู้ชมนี่ก็ถือว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะ ก็โอเคครับ แต่แต่ถ้าเกิดให้ผมพูด ตามความจริงแล้วที่ว่าผมเคยซื้อเอ่อพันสามนะครับ ไอตัวพันสามจะดีกว่าครับท่านผู้ชมอ่ะ ไม่ต้องสงสัยครับมันแพงกว่า <laughs> ดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่าถามว่าไอตัวเนี้ยห้าร้อยเนี่ยใช้ได้ไหม ได้ได้ได้ดีเลยแหละในระดับหนึ่งเลยครับ ท่านผู้ชมแต่ว่าใครยังไม่มีตังค์ไม่อะไรก็ ลองดูได้อ่ะอันนี้เป็นเป็นแนวทาง สำหรับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แต่ท่านผู้ชมขอท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สวัสดีครับ